สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ คลิปที่สองครับ มื้อนี้ก็มาอยู่เถียงนาน้อยนะครับเถียงนาน้อย แพรวพราวฟาร์มมาเบิ่งอีก ทีหนึ่งนะครับ อยู่เขาสวนกวางนะครับ อันนี้สิเป็นพ่อตากับคุณลุงนะครับเพิ่นอุปการะแพรวพราวฟาร์มนะครับ เป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งไปเลาะฟาร์มนะครับ ว่าเฮาเฮ็ดจั่งใด แบบพอเพียงเนี่ยเฮ็ดจั่งใดมันแม่นอีหลีบ่พากันเว้าไปแบบพอเพียง บางเทื่อนะครับคำว่าพอเพียงของเฮาเนี่ย ก็อยู่ใน เขาเอิ้นว่าอยู่ใน เกณฑ์ที่เฮาสามารถเบิ่งได้ดูแลเจ้าของได้ เนาะครับเนาะ เฮ็ดจั่งใดเฮ็ดให้ฟาร์มของเฮาเนี่ยฟาร์มงัวเนี่ย มันมีคุณค่ามันมีพลานามัยดีนะครับเฮ็ดจั่งใด นอนอยู่นอนอิ่มกินเต็มเนาะงัวเฮาเนี่ย นะครับมื้อนี้ก็สิพาไปเลาะฟาร์ม เดี๋ยวพราวแพรวฟาร์มเนี่ยนะครับสิพาไปเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดจั่งใด ว่างัวมันอยู่จั่งใดนะครับ ตามวิถีเกษตรของเฮานี่แหละพอเพียงนะครับ อาจจะบ่ได้หรูนะครับ แต่ก็ต้องเฮ็ดให้มัน เป็นตาคือเขาเอิ้นว่าเป็นตาคือเนาะพ่อแม่พี่น้อง พอสิได้ เขาเอิ้นว่าเฮ็ดจั่งใดมันสิมีผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการลงทุน เฮา อย่าไปมองถึง ของผู้อื่นๆที่ว่าเขาเฮ็ดประสบความสำเร็จแล้ว บางเทื่อฟาร์มใหญ่ๆที่เขาประสบความสำเร็จแล้วนี่ เขามีมูลค่าหลักล้านหลักหมื่นหลักแสน เฮาก็เห็นเขาได้ตัวละแสน โอ้เฮ็ดจั่งใดงัวข้อยสิได้ ก็พยายามค้นหาพยายามไปเฮ็ดคือเขามันอาจสิบ่ได้ก็ได้ เพียงแค่ว่าคันเฮาสิเฮ็ดนี่เฮาต้องเฮ็ดตามแนวทางของเฮา เฮามีทุนเท่าใดเฮาก็เฮ็ดไปก่อน เฮาค่อยๆปรับปรุงขยายไปเนาะ เฮ็ดจั่งใดมันสิดีนะครับเฮ็ดจั่งใดมันสิดีแบบที่เจ้าของคิดไว้นะครับอย่าไปเปรียบเทียบกับผู้อื่น อย่าไปอิจฉาผู้อื่นคันมันอิจฉากันมันก็บ่ได้ครับบางเทื่อเฮ็ดบ่ได้ บางเทื่อเฮาเฮ็ดของเฮานี่แหละผู้อื่นเว้าจั่งใดก็ตามเนาะ เฮาก็เชื่อในสิ่งที่เฮากำลังตั้งมั่นเอาไว้ผู้อื่นสิมาเว้าจั่งใด เขาก็เฮ็ดคือเฮาบ่ได้เฮาก็เฮ็ดคือเขาบ่ได้บางเทื่อ แต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับแนวทางของคนเลี้ยงงัวเนี่ย จั่งใดก็คือต้องการงัว จั่งใดก็คือต้องการเนื้อ จั่งใดก็คือต้องการความสวยความงามตามแนวทางของเฮานะครับ เดี๋ยวจั่งใดนะครับสิพาไปเลาะฟาร์มเนาะ อีกจักหน่อยนะครับ อีกจักหน่อยสิพาไปเบิ่งฟาร์มว่าฟาร์มเฮา
นี่แหละครับอีก หน้าที่หนึ่งครับกวาดขี้ครับ พี่น้อง มันสิสกปรกบ่ได้เด้ครับ บางเทื่อนี่ชื้นมันสิแฉะบ่ได้ เพราะมันสิมี โรคตามมาหลายอย่างเห็นไหมครับ อยู่หัวตัวผู้นั่น พื้นแฉะพื้นเปียกนะครับ เขาบอกว่ามันมีเชื้อไวรัสนะครับ เกิดโรค ผิวหนัง สำหรับงัวนะครับจะเป็นได้ แต่เราต้องเฮ็ดให้มัน สะอาดจักหน่อย อย่าให้มันชื้นหลายนะครับ อันนี้ก็คือขี้ครับ เอาไว้ถ้าขายตอนหน้าแล้งครับอันนี้ปุ๋ยหมักอย่างดีครับ เอาไว้ขายหน้าแล้งเนาะอันนี้มันก็คงขายบ่ได้ หน้าฝน มันก็ ท่านใน ท่านในแห้งนะครับเนาะ เดี๋ยวหน้าฝนหน้าแล้งนี่เอาตากแดดให้มันแห้ง กับบรรจุกระสอบขายครับ กระสอบละจักบาทก็ว่ากันไปตามพื้นที่ครับ เห็นว่าแถวนี้กระสอบละสามสิบบาทนะครับ พอสิได้ค่า อาหารงัว ค่าหัวอาหารค่ายานะครับเนาะ พอได้อยู่ได้กินได้ใช้สำหรับงัวครับ นี่แหละครับ ก็คือ อีกหนึ่งบทบาทของอาชีพงัวคนเลี้ยงงัวครับ แล้วก็อีก อีกที่หนึ่งก็คือเฮ็ดให้งัวคุ้นครับเฮ็ดจังใดงัวเฮาสิคุ้นคลอดมานี่ ต้องลูบต้องคลำต้องจับนะครับเนาะเพื่อให้มันคุ้นเคยครับ อันนี้ก็ ไม้มันปั้นมือเอาไว้ที่จดเอฟครับนี่ สมาคม นะครับผสมพันธุ์นะครับบรามันแห่งประเทศไทย ตอนนี้กำลังสิไปขึ้นทะเบียน กับสมาคมอยู่นะครับ ค่าขึ้นทะเบียนกับบ่หลายบาทครับหกร้อยตลอดชีพ เฮาก็ต้องมีอิหยัง เป็นตัวรองรับนะครับเนาะคันเฮาอยาก เฮ็ดฟาร์มเฮ็ดหยังเฮาบ่ทุนบ่หลายเฮาก็ ส่ำนี้ล่ะครับ พอได้อยู่ได้กิน นะครับ สำหรับอาชีพแล้วคันแม่นมื้อหนึ่งเฮา พอมีพออยู่เฮาค่อยจั่งขยายให้มันใหญ่ขึ้นมาเป็นฟาร์มใหญ่ๆคือของเขานะครับเนาะก็เฮ็ดได้แล้วแต่ผู้มักแล้วแต่ผู้ต้องการนะครับผมก็ มีความใฝ่ฝันอยากเป็นพ่อเลี้ยง <laughs> อยากเป็นพ่อเลี้ยงนะครับนะอยากมีฟาร์มงัวเจ้าของนะครับแต่ว่าเรียนมา ตรงบ่บ่จำเป็นต้องเรียนตรงนะครับผมจบไอที ผมจบคอมพิวเตอร์จบไอที นะครับก็อยากผันตัวมา ไอ้ ผันตัวเข้ามาเล่นด้านนี้ครับ เฮาเอาไอทีมาประยุกต์ใส่กับฟาร์มงัวของเฮาเฮ็ดจั่งใด นะครับให้มันประสบความสำเร็จ จำเป็นบ่เฮาต้องมานั่งเฝ้าตลอด แปดชั่วโมง หรือเฮาสิใช้ไอทีในการบริหารจัดการนะครับเฮ็ดจั่งใด ครับอันนี้ก็เป็นอีกแนวทางหนึ่งฝากเอาไว้ครับสำหรับมื้อนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงไว้ส่ำนี้ครับเดี๋ยวต่อไปคลิปหน้าอีกนะครับสูตรอาหารเฮ็ดจั่งใดให้งัวอ้วนงัวพีแบบนี้ครับ บ่จำเป็นต้องกินหญ้าเมิดมื้อเฮ็ดจั่งใดให้มันอ้วนแบบนี้ครับมันสิมีสูตรอาหารครับสำหรับ ส่องวิถีคนเลี้ยงวัวนะครับแบบพอเพียง รายได้หลักแสนนะครับก็สิมีคลิปต่อไปครับรอเบิ่งคลิปต่อไปครับมีหยังติชมฝากติดตามนะครับกดแชร์กด ไลค์นะครับกดสั่นกระดิ่งกิ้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 งนะครับให้แพ้วไอ้ให้พราวแพรวฟาร์มนะครับเป็นอยู่ในอ้อมกอดอ้อมอกของพ่อแม่พี่น้องนะครับต่อไปครับขอบคุณครับ